สวัสดีครับ
บ่าวเฒ่าแม่แหม่มแล้ว
ค่ะ
ขวัญฟ้า
ขวัญฟ้าพาโชค
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกๆ ช่องเด้อ
ค่ะ
ครับ
ทุกๆ คนที่ติดตามยายน้อย เอามาฟังความฝันเด้อ
ฝันแล้วบ่
เออ ฝันแล้ว ฝันแล้ว งวดนี้ก็ฝันแล้วล่ะ
ครับ
ผู้ใดมักก็เท่านี้ติ แต่ว่าสำหรับยายน้อย ยายน้อยก็ซื้อไปเรื่อยๆ เพราะว่ามักซื้อ
ครับ
เออ
เอากลับมาฟังกันต่อ ฝันแล้วบ่
จ้า ฝันแล้วงวดนี้
ฝันแล้ว
ฝันว่าจังซี่ มื้อเลขออกแม่นบ่
ครับ
ฝันว่าปู่เพิ่นมายกมือ
ครับ
ห้านิ้วให้เบิ่ง หรือว่าสิบายบายยายน้อย หรือว่าสิจังได๋ แต่ว่าเพิ่นอย่าเพิ่มว่าเป็นเลข เพิ่นยกมือบายบายจังซี่ล่ะ มือห้านิ้ว
ครับ
ยายน้อยแล้วว่า เอ้า ว่าซั่น มายกมือหยังห้านิ้วให้เบิ่งเนาะบาดนี้ ก็เลยสะดุ้งขึ้น ก็เลยบ่นอนบ่หลับ บัดมื้อวาน มื้อก่อนนี่ก็เลยมาฝัน
ครับ
ฝันว่ายายน้อยยืนอยู่เฮียนนี่ล่ะ อยู่บริเวณเฮียนน่ะ เพิ่นว่า อีหล่า มาแม่ มาแม่ เขามาหาพ่อ
ครับ
เอาแม่นอีหยังว่าซั่น พ่อเอาปลามาให้ มานับเบิ่งปลาดูนี่มีจักโต ปลานั่นตายแล้ว เพิ่นตัดหัวออกพร้อม บ่มีหัวปลานั่น
โอ้
ครับ
บ่มีหัว เพิ่นก็เลี้ยงกันแม่น เอฟซี เลี้ยงดีๆ เด้ บ่แม่นกองเด้
ครับ
เลี้ยง เลี้ยงปลา เลี้ยงเป็นเลี้ยง เป็นเลี้ยง เป็นเลี้ยงมา เพิ่นว่านับเบิ่งดูปลานี่
ครับ
สองแถวนี่มันมีจักโต เพิ่นว่า ยายน้อยเลยไปนับเบิ่ง บ่ ก็สำเลียงเบิ่ง โอ้ ก็จัก โอ้ย มีแถวละสามตัวนี่พอ ว่าซั่น แถวละสามบ่ แน่ใจแม่นบ่ แน่ใจ ยายน้อยว่าจังซี่
ครับ
เออ แน่ใจ ยายน้อยว่า บัดยายน้อยยืนอยู่นี่ ปลาสองกองอยู่นี่ บัดยายน้อยก็เบิ่งว่ายายน้อยแปลได้บ่ ถ้ายายน้อยบอกว่างวดเลขมีแปด แปดแน่นอน เพราะว่าปลาเด้
ครับ
ปลาแปด
ปลาแปดอยู่แล้ว ปลาน้ำแปดอยู่แล้ว
ครับ
เพิ่นที่เพิ่นว่าสองกองนี่ เพิ่นว่าสอง เพิ่นบ่ได้ว่าสองกอง เพิ่นว่าสองนี่ ไล่เบิ่งดู ปลามันมีจัก แต่ละแถวมันมีจักโต เพิ่นว่า เพิ่นบ่ได้ว่ากองเด้
ครับ
ครับ
เออ เพิ่นบ่ได้ว่ากอง เพิ่นว่าแต่ละแถวนี่มีจักโต เพิ่นว่า แม่น้อยก็เลยนับเบิ่งว่าแถวละสามโต
ครับ
มันมีอยู่สองแถว
สองแถว
เออ บัดนี้ พอดีแม่น้อยสะดุ้งขึ้นอีก มื้อวานนี่ มื้อคืนนี่
ครับ
มื้อคืนนี่ดิ เอฟซี
ครับ
มื้อคืนนี่เพิ่นเอาปิ้งไก่โตบักใหญ่เลยมาวางไว้โต๊ะหม่องนี้ให้
โอ้
เอาอีหล่าคันกินปลาไว้ยินเอาไก่ไปกินปิ้งบักใหญ่เลย เอฟซี ยายน้อยถืกหวยอีกเด้ว่า
ครับ
เออ ยายน้อยถืกหวยอีกเด้
โอ้ เพิ่นว่าปิ้งไก่มา
เออเอานี่ ปิ้งไก่เฮาก็มาในรับใส่กันไปหยัง เอฟซี
ครับ
ไก่กับปลาแหม
89 แล้ว
มันบ่ 8998 บ่
ค่ะ
มันจะบ่นี่บ่
398 ก็ได้เด้ ปลาสามตัว
มีอยู่สองแถวนี่อยู่หน่อย บ่แม่น 8283 บ่
จักแล้ว มันก็เป็นไปได้เด้
ครับ 82
เพราะว่าเพิ่นบอกว่าสองแถวดิ
แม่น
เพิ่นบอกว่าสองแถวขึ้นเลยดิ แต่ว่ายายน้อยมามีปัญหาว่า
289
ครับ ยายน้อยว่าปลานี่แถวละสามตัว ยายน้อยคิดว่าสามนี่ติดแท้ แปดก็ต้องมี
ครับ
ยายน้อยว่า มันจะ 938
938
บ่แล้ว ผม
เพราะว่าไก่
ผมว่าจะเป็นตาปลานะ
ปิ้งไก่
ที่แรกเลย
เออ
คือไก่นี่เพิ่นเอามาให้กิน เพิ่นว่า ไอ้ที่เพิ่นให้ที่แรกนี่ผมว่าจะแม่นแล้ว
แม่นแล้วไก่นี่ อันยายน้อยจนว่าเนาะ บ่าวเฒ่าป้าน ผู้ใดมาปิ้งไก่มาให้ว่าซั่น
ครับ
บัดเห็นรถปิ้งไก่ไปส่ง ผู้ใดได้สั่งเนาะ บาดนี้ปิ้งบักใหญ่นึงแม่ขวัญฟ้ายายว่า ห่วย
ครับ
คือโชคดีแต่ว่ามีผู้เอาปิ้งไก่มาไว้ให้กินแนวซั่น
ครับ
ครับ
ยายน้อยว่า
เอาถ้าเป็นผมได้หน่อย ผมก็จะคิดว่า
82 83
82 83
ยายน้อยก็ว่าจังซั่นคิดในใจ
เนาะปลา เอ้า ปลานี่บ่เจ็ด ปลานี่ก็ยายน้อยเพิ่นเอาปลาหยังมาให้
ปลานี่
แต่ปลาที่เพิ่นให้
ปลาเป็นปลานิลนี่เพิ่นถอดเกล็ดให้แล้วบ่มีหัว เกล็ดก็บ่มี
เกล็ดก็บ่มี
เออ เพิ่นคั่วให้แล้วเรียบร้อยแม่แม่น
โอ้ ครับ ค่ะ ก็เป็นแปดทั้งตัวค่ะ
คือบางหนึ่งเห็นบ่ 704 มันออก 7417 เห็นบ่แม่น
ครับเนาะ
เอ้ย
ครับ
ถืกสามตัวตัว
แม่นอยู่
เบิดเด้
ค่ะ
เนาะ
แม่นบ่ว่า
จากศูนย์เป็นหนึ่งเนาะ
เออ จากศูนย์เป็นหนึ่งแต้มเดียวเด้อ เลขยายน้อยบางหนึ่งหั่น
เอาลองตีเนาะครับ เอฟซีครับ ลองตีความฝันยายน้อย เอางวดนี้ก็สู้กันใหม่เนาะยายน้อยเนาะ
จ้า
ครับผม มันจะมีธรรมดาละ ครับ แต่ว่าฝันพ่อเพิ่นว่าให้นับปลาติ
เออ เพิ่นบอกเอาปลามาให้นับ เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นเอาปลามาให้นับ นับเบิ่งเลย
ครับ
นับเบิ่งดูปลานี่ แถวละจักตัวเพิ่นว่า เพิ่นบอกยายน้อย
ครับ
ยายน้อยได้นับเบิ่ง เอ้า มีสามตัว นับสามตัวแม่นบ่ นั่น มันมีสองแถวเพิ่นว่า นับเบิ่ง
ครับ
ยายน้อยห้อยสองแถวมันก็หกตัวแล้ว
คันแม่นผมนี่ผมจะนี่แล้วยายน้อย 82 83 72 73 เพราะปลานี่ ปลานี่ผมว่า
เอ้า ก็คืองวดวันหนึ่งน่ะ เห็นว่า 17 เห็นบ่ บ่ออก 18 ออก 17 ยับขึ้นหน่อยนึง เห็นบ่
ค่ะ
ครับ
เลขที่ว่าพ่อตู้ตายเพิ่นบอกยับขึ้นหน่อยเดียว ค่ะ เห็นบ่
ครับ
ยายน้อยก็เลยถืก เอ้า บ่เป็นหยังดอกเนาะ
ครับ
ถืกก็คือถืก
เออ ครับ
ยายน้อยก็เลยถืกนั่นล่ะ
เอา
แม่น มื้อสุดท้ายเว้าอยู่
และยายน้อย
กำปั้นหัวหาหัวหมก เห็นบ่ยายน้อยว่า
ครับ เอายายน้อย
ครับ
แล้วยายน้อยถ้าตี ถ้ายายน้อยมักตัวใดล่ะงวดนี้
เว้าเด้อ เอฟซี ยายน้อยงวดนี้ ยายน้อย คันยายน้อยตีแล้วยายน้อยก็ตี 83
ครับ
คันว่าปลาสองกองแม่นว่าก็ 83 82
ครับ
แต่ว่ายายน้อยบอกประหัสนั่นว่า 83 83 นี่
ครับ
คันเฮามาร่วมกันปลาสองกองนี่ มันเป็นหกติ
ครับ
6886 ก็ได้ดิ
ค่ะ
คันสิตีว่าหมายความว่า แม่น คันสิตีไปหลายเนี่ยนะ
ครับ
บาดนี้คันว่าสิตีไก่ใส่มื้อคืนนี่ 938 อัน 398 ก็ได้เลข เลขสามตัวว่าซั่น
ครับ
เพราะปิ้งไก่นี่เพิ่นเอามาให้เฮาคือกันเด้
ครับ
จ้ะ
เก่าแต่ว่าถืกคือเก่า คันว่ามีคนเอาหยังมาให้
ถ้าเพิ่นเอาไก่มาให้เก้า จะเป็นเก้าหลักร้อย ไปจังซั่นเด้
คือ
เพราะว่าจากความฝันที่แรกเพิ่นให้ปลา เพิ่นว่าให้นับเบิ่งดู เออ แม่นบ่ครับ
บอกนับ
ปลามีสองแถว
เออ
ปลามีสองแถว นับได้เท่าไหร่ยายน้อยนับได้เท่าไหร่
แถวละสามตัว
แถวละสาม
แถวละสามตัว
เออ
ครับ
แถวละสามตัว สองแถว
ครับ
เออ สองแถว
แล้วนกมาฮ้องบอกไป
มื้อเช้ามาแล้วเด้อ เอฟซี นกมื้อเช้านี่ มาแล้ว แต่ว่ายายน้อยอั่นเฮ็ดแนวกินไปวัด เฮ็ดฝาหม้อปุ้งเล้งปุ้งเล้ง
ครับ
มาเต้นเต้นมา มันมาเหลียวเบิ่งหน้า พอยายน้อยมาเบิ่งหันควักไปเลย
ครับ
บาดนี้มื้อเช้านี่ไปถวายแนวกินยามมื้อเช้าให้ปู่
ครับ
วัด 46 เพิ่นนั่งอยู่ เพิ่นว่า มื้อเช้านกมาแล้วบ่แม่นบ่ เพิ่นว่า เพิ่นว่านี่
ครับ
เพิ่นนั่ง มื้อเช้านกมาแล้วบ่ มาแล้วที่แรกนกเป็นหยังคือบ่ฟังเขาสะเกินนกเขียดเห็นบ่เพิ่นอวยหลังให้แวบเดียวนะ
ครับ เอ้า แล้วยายน้อย ยายน้อยจะไปเที่ยวมื้อใด จะไปมื้อใด บินมื้อใด
ว่าวันที่ 14 โค้งสุดท้าย 14 สิตัดสินเด้อ เอฟซี
14 บ่ ยังอยู่อยู่บ่ 14 ยายน้อยยังอยู่
14 อยู่ ยายน้อยอยู่
ครับ
อยู่ 14 เข้ามาเลย
โอ้
14 สิลงกรุงเทพฯ 15 นี่สิไปเทน แล้วก็
บิน
วัน 16 ตี 2 บินเลย
โอ้
ครับ
ค่ะ
สิถืกเลขละมื้อนั้น มื้อวันที่ 16 สิเอา
ถืกมื้อบินเลยเนาะ
ก่อน เออ
เอาท่านผู้ชม งวดนี้ยายน้อย อาจจะได้นำยายน้อย เพราะว่างวดหน้ายายน้อยเพิ่นจะไปเที่ยว เพิ่นจะบินแล้วครับ
เพิ่นจะไปเที่ยวสักกัน เปิดหูเปิดตากัน
เปิดหูเปิดตาครับ นะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
อาจจะคิดเนาะ คิดฮอดยายน้อยอยู่เด้อครับ ผู้ใดเป็น เอฟซียายน้อย
บ่โดนดอก บ่โดนดอก
ครับ เอา
ไปอยู่กับหลานจัก 2-3 อาทิตย์กัน
ครับ
หาเขาโอเคทั้งคนก็บ่แน่ดอก จะได้อุ้มหลานกลับออกมา
ออกมา ครับ นะครับผม เอา เดี๋ยวจะเขียนให้เนาะท่านผู้ชมครับ แล้วแต่ แต่ว่ามัก 83 นี่หน่อย
แม่น้อยว่า 8 มีเด้
83 82 บ่
แม่น้อยว่ามี 8 เด้
ค่ะ
เอาสามตัวละมักบ่ 983 982
มักอยู่ ยายน้อยมักอยู่ 983 นี่
ครับ
มัก มัก 983
มัก 983
เลขมันมาสอง คันมันมาสอง มาสามเนาะ ใส่เอา 8 นี่ล่ะประกบใส่ 3 เลย ยายน้อยว่า 82 83 เลย ยายน้อยว่า
ครับ
ค่ะ
ก็ตามนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจังมาฟัง โอ้
ทีนี้
ครับผม
เห็นว่าเอฟซียายน้อยมีแต่ว่ามักศูนย์ มักศูนย์ ย้อนเสียความเจ้าของคักโพด บ่เปิดใจให้เลขหนึ่งเขาเจ้ามาแทรก เพราะว่ายายน้อยก็บอกอยู่ดอก ในคลิปที่ผ่านมายายน้อยก็บอกอยู่ว่าเลขของยายน้อยนี่ 0 กับ 1 ตัวเดียวกัน สิบอกตลอดแม่นบ่แม่หมู
แม่นค่ะ
เป็น
แม่นค่ะ
สิบอกตลอด
ครับ
นั่นล่ะ
แต่ว่าไอ้งวดนี่ที่ฝันนี่
ลอตเตอรี่ไว้โลด
ครับ
จุดธูปมันเที่ยวมามันยังไงวะ
ครับ นี่แหละครับ ความฝันของแม่น้อยฝันแม่นนะครับ หรือยายน้อยฝันแม่น งวดประจำวันที่ 16 กรกฎาคม 65 นะครับ แม่น้อยตีความฝันได้นะครับ 983 นะครับ 83 82 นะครับ หรือเอฟซีท่านใดสิตีจังใดนะครับ ก็พิจารณาเอานะครับ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ขวัญฟ้าพาโชคในเด้อครับ เด้อ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
แถวนึง